เครือข่ายงดเหล้าก็ ทางสสสซึ่งเป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นมาใหม่ในปีประมาณปี สี่สิบสี่ นะครับ เขาก็มีภารกิจที่จะรณรงค์เรื่อง ลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่าเขาได้เงินภาษีมาจากเหล้าบุหรี่ เขาก็มีแนวทางว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยจะต้องใช้พลังของภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ปัญหาที่มันผ่านมาเนี่ยมันสะสมแล้วมันเพิ่มมากขึ้นตัวเลขย้อนหลังกลับไปเนี่ยคนไทยห้าสิบปีคนไทยดื่มเหล้านิดเดียวเองสถิติก็ประมาณสัก ไม่ถึงหนึ่งร้อยละหนึ่งของ อัตราส่วนของประชากรทั้งประเทศอย่างเงี้ยพอห้าสิบปีนี่มามันถึงระดับ เจ็ดแปด แอลกอฮอล์บริสุทธิ์เปอร์เซ็นต์นะครับแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ต่อคนซึ่งสูงมากนะครับเราก็เป็นระดับระดับหนึ่งของอาเซียนอย่างเงี้ย ทีนี้ปัญหาพวกนี้มันต้องอาศัยความร่วมมือหลายฝ่ายเราต้องแก้แบบใหม่นะครับนี่คือข่ายงดเหล้าก็เกิดขึ้นมาในฐานะองค์กรภาคประชาสังคม เราก็ทำหน้าที่ในการในเชิงรณรงค์ รณรงค์นี่มองได้หลายมุมนะครับมุมหนึ่งก็เป็นการรณรงค์ในการสร้างค่านิยมทางสังคม มุมที่สองก็เป็นรณรงค์ในเชิง ทำให้กฎระเบียบต่างๆเนี่ยนะครับมันมันมีผลบังคับใช้ นะครับรวมทั้งมีกฎระเบียบใหม่ๆด้วย นะครับส่วนที่สามก็เป็นเรื่องของการทำให้ มี สมาชิกหรือมีแนวร่วม มี อาสาสมัครนะครับมาร่วมมือ สามสามสี่เรื่องนี้ก็เป็นบทบาทหน้าที่ของเรา คำถามก็คือว่าเอ๊ะแล้วเรามาเนี่ยเราทำอะไรบ้างจุดเริ่มต้นเราก็คือว่าเราต้องสร้าง ประเด็นขึ้นมาก่อนเราก็เริ่มจากงดเหล้าเข้าพรรษา นะครับก็ถือว่า ผู้ที่คิดค้นรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษานี่ก็ได้ใช้ต้นทุนทางวัฒนธรรมซึ่งก็มาถูกทางเลยนะครับ ในปีสี่หกเราเริ่มงดเหล้าเข้าพรรษาปกติแล้วคนคนไทยชาวพุทธเนี่ยจะจะพอเข้าพรรษาแล้วก็จะหยุดเหล้ากัน เริ่มที่จะสถิติเหล่านี้เริ่มจะน้อยลงนะครับคนก็จะรู้สึกว่าเข้าพรรษาเป็นเรื่องก็เหมือนวันธรรมดาอะไรนะครับพอเราเข้ามาเราก็ฟื้นฟูเหล่านี้ก็ร่วมมือกับทาง องค์กรทางด้านศาสนากับทางราชการด้วย นะครับก็ทำให้ตัวเลขงดเหล้าเข้าพรรษาของเราตอนนี้ก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คนเข้าร่วมนะครับแต่ก็มีหลายหลายแบบก็คนที่ประเภทงดตลอดสามเดือนนะครับก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลดลงนะครับดื่มลดลงอันนี้ก็ถือว่าสิบปีสิบกว่าปีที่ผ่านมาในการเริ่มต้นรณรงค์และแคมเปญงดเหล้าเข้าพรรษาก็เป็นแคมเปญที่ต่อเนื่องแล้วต่อมาเราก็มาสนับสนุนกฎหมาย ทำให้เรามีพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขึ้นมาเพราะว่าในสังคมผู้คนที่หลากหลายเนี่ยการแก้ไขปัญหา ที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมคนและมีธุรกิจแอลกอฮอล์เข้ามาเกี่ยวข้อง เกี่ยวข้องกับการเติบโตของเด็กและเยาวชนเนี่ย มันจะใช้อันใดอันหนึ่งไม่ได้ มันจะใช้ว่าทำประเพณีหรือการสร้างค่านิยมทางสังคมอย่างเดียวไม่ได้เพราะบางคนก็รู้สึกว่าเออค่านิยมบางอย่างก็ คนหลายคนก็จะยอมรับแต่คนหลายคนก็ปฏิเสธแล้วก็ต้องใช้กฎหมายเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นพลังทั้งสองส่วนคือพลังทางสังคมพลังกฎหมายก็จะมาช่วยกันเราก็ไปสนับสนุนกฎหมายเพราะภาคประชาชน ไม่มี อำนาจหน้าที่ในทางกฎหมายอยู่แล้วแต่เราสนับสนุนให้เกิดได้และสนับสนุนให้เกิดการบังคับใช้
ช่วง ห้า ปีแรกที่สคลทำงานเรื่องรณรงค์งดเหล้าเนี่ยนะครับก็จะเห็นภาพของงานรณรงค์แล้วก็ภาพของความพยายามในการสร้างพื้นที่ต้นแบบนะครับว่าเอ๊ะถ้าลองไปทำแล้วเนี่ยไอเดียในการจะเปลี่ยนค่านิยมสังคมเนี่ยโดยมีรูปธรรมที่จับต้องได้เนี่ยมันทำได้จริงไหมนะซึ่งช่วง ห้า ปีแรกเนี่ยเราทำหนักไปทางนั้นนะครับสร้างรูปพื้นที่รูปธรรมต่างๆเนี่ย หลังจากนั้นเราก็เลยเริ่มหาวิธีว่าการทำเฉพาะพื้นที่ต้นแบบได้ความรู้มาแล้วเนี่ยมันจะ สามารถจะสร้าง สามารถจะขยายผลได้ไหมสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ไหมซึ่งเราไม่เชื่อว่าการมีแค่เพียงพื้นที่ต้นแบบในประเทศหนึ่ง หนึ่งหรือสองงานนะครับมันจะสามารถเปลี่ยนทั้งประเทศได้แล้วก็ต้องพบว่าเราต้องหาทางขยายกระจายแล้วก็พื้นที่ต้นแบบเนี่ยมันก็ควรไม่จะเป็นพื้นที่ต้นแบบต่อไปมันควรจะเป็นที่ไหนที่ไหนก็ลุกขึ้นมาทำแล้วก็ทำได้อะไรเงี้ยครับในช่วง หลังจากนั้นมาเนี่ยมันก็เลยเป็นเฟสของการขยายนะฮะกิจกรรมดีๆพื้นที่จัดงานดีๆไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์ ลอยกระทงแข่งเรือบั้งไฟงานบุญประเพณีงานศพต่างๆเนี่ยในช่วงห้าปีหลังเนี่ยก็จะเป็นช่วงของการขยายพื้นที่แล้วก็เราก็มีการขยายเครือข่ายไปทั่วประเทศนะครับมันก็เลยทำให้การดำเนินงานของเครือข่ายงดเหล้าเนี่ยได้มีการขยายตัวไปไปทั่วประเทศมันก็ทำให้เราพิสูจน์ว่าสิ่งที่ดีๆที่พื้นที่คิดจะทำเนี่ยสามารถที่จะริเริ่มทำได้ครับ
ก่อนที่จะมีการรณรงค์กันอย่างจริงจังนะครับแนวโน้มของการเพิ่มของการดื่มแอลกอฮอล์ในประเทศไทยเนี่ยสูงมีการพอตกราฟกันว่าช่วงก่อนปีสี่หกเนี่ย มันเพิ่มขึ้นอย่างสูงเรียกว่าสวนทางกับโลกในประเทศที่เราคิดว่าดื่มมากเนี่ยแนวโน้มก็จะลดลงทั้งนั้น แต่หลังจากนั้นมีการรณรงค์มีการใช้หลายมาตรการในการทำงานเนี่ยนะครับ แนวโน้มอัตราเพิ่มลดลงแน่นอนก็คือแทนที่จะเพิ่มเร็วก็เพิ่มช้าลงและในบางปีก็ลดลงด้วย ก็แนวโน้มตอนนี้มันทรงๆอยู่แต่ว่าประมาทไม่ได้ถ้าเราไม่ทำงานอย่างต่อเนื่องต่อไปเนี่ย มันก็จะกลับมาดื่มเพิ่มมากขึ้นเพราะการตลาดเขาไม่ได้หยุดแล้วเขาก็มีเป้าหมายทางการตลาดเงินเขาก็มากมายมหาศาลเนี่ย อันต้องควรจะมีมาตรการที่เข้มข้นมากกว่านี้ด้วยซ้ำทุกวันนี้มาตรการก็ยังอ่อนเกินไป อย่าไปคิดว่า แอลกอฮอล์นี่ทำร้ายบุคคลเฉพาะคนนะครับ คนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ก็ได้รับผลกระทบไปด้วยอย่างที่บอกเนี่ยเรื่องเศรษฐกิจ ประเทศไทยสูญเสียเศรษฐกิจ เฉพาะค่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยปีหนึ่งประมาณ สองแสน ล้าน แต่ความสูญเสียที่ตามมาจากอุบัติเหตุจาก การรักษาพยาบาลอื่นๆรวมๆกันเนี่ยอีกประมาณ สองแสน ล้าน นะครับอันนี้ มีหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขที่คำนวณอยู่แล้วก็ยังคำนวณได้ไม่ครบถ้วนด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นอย่างน้อยประเทศไทยเนี่ยสูญเสียทางเศรษฐกิจปีละไม่น้อยกว่า สี่แสน ล้านบาทต่อปีรวมๆแล้วคนเสียชีวิตเนี่ยจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยปีหนึ่งประมาณ สองหมื่นหกพัน คนก็เท่ากับว่าตายทุก ยี่สิบ นาทีก็ว่าได้นะครับ
จากนี้ไปเนี่ยเราก็มองว่าหัวใจสำคัญก็คือว่างานต่างๆที่เราได้ได้ดำเนินการมาเนี่ยจะทำให้เกิดเป็น เรียกว่าธรรมเนียมปฏิบัติในสังคมได้ไงเป็นค่านิยมในสังคมใหม่ได้ยังไง จะทำยังไงให้เหมือนบุหรี่ที่ตอนนี้คนที่ ไม่สูบบุหรี่ก็จะรู้สึกว่า มีคุณมี มีที่ยืน มีความรู้สึกว่าตัวเองไม่เขินเขิน นะครับในสังคมในเมื่อเทียบกับยี่สิบปีก่อนคนที่ไม่สูบบุหรี่ก็จะรู้สึกว่าตัวเอง อะไรครับไม่ ไม่อยู่ในสังคมอยู่สังคมลำบากอยู่ในสังคมลำบากเพราะคนสูบบุหรี่กันหมดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำอยู่ก็คือการทำให้ ค่านิยมในสังคมหรือวัฒนธรรมหรือความคิดความเชื่อ นะครับในเรื่องการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่เป็นเรื่องไม่ธรรมดานั้นคนที่ไม่ดื่ม นะครับสามารถที่ไปยืนอยู่แล้วก็บอกว่าฉันไม่ดื่มได้อย่างภาคภูมิใจเวลานี้ อาจจะรู้สึกว่าคนที่ไม่ดื่มลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าฉันฉันหรืออ้าวอาจจะประชุมสักห้องหนึ่งคนร้อยคน บอกว่าใครบ้างที่ไม่ดื่มมันจะยกสักสี่ห้าคนอย่างเงี้ยนะครับนั่นส่วนใหญ่คนดื่มอันนี้ผมคิดว่า อนาคตข้างหน้าเราก็อยากจะเห็นภาพเหล่านี้แล้วก็เราก็ใช้กลไกเครื่องมือวิธีการต่างๆนะครับใช้กฎหมายใช้กฎสังคมใช้ความมีส่วนร่วม นะครับสร้างความพลังความร่วมมือจากเด็กและเยาวชนนี่ก็คือจุดมุ่งหมายของเราที่ดำเนินการต่อไปครับ